สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดนะครับ ก็มาที่อำเภอแม่สายนะครับ จังหวัดเชียงราย ตอนนี้เป็นช่วงเช้านะครับ ที่ก่อนจะปล่อยเป็ดลงในแปลงนานะครับ ที่นี่ก็มีการเลี้ยงเป็ดนะครับ ในร่องนาดำ150 ตัวนะครับ รายได้เฉลี่ยต่อปีที่ได้ จากการขายไข่เป็ดก็อยู่ที่ ประมาณ 40,000 กว่าบาทนะครับ นอกจากรายได้จากการขายไข่เป็ดอย่างที่ทราบกันก็คือช่วยในเรื่องของการ กำจัดหญ้ากินแมลง แล้วก็พรวนดินในแปลงนานะครับ ก็ช่วยลดต้นทุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยาฆ่าหญ้าปุ๋ยเคมี แล้วก็สารกำจัดแมลงนะครับ อันนี้เป็นพระเอกของที่นี่นะครับ ฝูงเป็ด ช่วงเช้าๆนะครับ ก็จะมีไข่ อันนี้เราก็จะเก็บ ไปขายหรือว่าทำกับข้าวต่อได้นะครับ